ในตึงตึง นะ อืม สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านมื้อนี้พาพี่น้องมากินเมนูชั้นสูงนะจ้าพี่น้องสูงคักอีหลี เมนูก้อยไข่มดแดงเนาะจ้าพี่น้อง ป๊าดติโถผักเฮาก็อายุอาหยะจ้าพี่น้องหลายแฮงผักบ้านๆเนาะจ้าพี่น้องไปเอามื้อเช้านี้อันนี้ผักกะเดา นี่ผักหน่อก็มีเนาะจ้าพี่น้อง ผักขะเม็กเนาะจ้ามะเขือ หมากมะระขี้นกมาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันอุ้ย ครั้งแรกของปีจ้าพี่น้องก้อยไข่มดแดง ในตึงตึง นะ อืม แซ่บ อืม ไข่มดแดงสู้เองจ้ะพี่น้องก็เลยหลาย เต็มจาน แซ่บ บางอาทิตย์ก่อนยังอั่น ไข่ยังอั่นไข่ลีบเนาะจ้ะพี่น้อง บ้านกุ้งเอิ้นว่าไข่ปลายเนาะจ้ะ บัดนี้มีแต่หน่วยตึงๆจ้ะพี่น้อง จนเป็นแม่เป้งก็มี อืม แซ่บ หว่างหั้นบ่กล้าซื้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นขาย น่าจะประมาณบ่วงครึ่งสองบ่วงเนาะจ้ะพี่น้อง ห้าสิบบาท มันหายากเนาะจ้ะ กัดดีดีมดแดงกะ เลยอยากหาสู้เองจ้ะพี่น้อง อืม ผักขะเม็ก ผัดฝาดส้มๆมาจ้ะพี่น้อง หอม กินกับลาบก็แซ่บ ลมจ้ะมื้อนี้ ลมแดด เมื่อวานนี้ผัดลมครึ้มเนาะจ้ะ เหมือนจ้ะพี่น้องบักหลาย อืม แจกเปาะๆในปาก อืม หิวข้าวแรง ไข่เป็นนางก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวที่สิเป็นแม่เป้งไหมจ้ะ บางหั้งกะ อืม แตกเปาะๆในปาก ติดแม่มานำพร้อมจ้ะพี่น้องส้มๆ กับลาบกับก้อยจ้ะพี่น้อง คักคือหยัง ไข่มดแดงมีแต่ในตึงๆ เย็นๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศ โอ้ย คักอีหลีมื้อนี้จ้ะพี่น้องมีแต่ในตึงๆ อืม นัวอยู่ในปาก ผักหลายจ้ะพี่น้อง อืม สู้อยู่ทางหลังจ้ะพี่น้อง ข้างหลังเนี่ย มีต้นหมากม่วงแล้วจ้ะพี่น้อง สุสองสามหัง ได้บากหลายจ้ะไข่ตึง แดดเริ่มส่อง ฤดูกาลสู่ไข่มดแดงแล้วจ้ะพี่น้อง ตะกี้อะ กุ้งกับแม่จ้ะพี่น้องกับพ่อสู้ขาย ม่วนจ้ะ คัก หาหัง แต่ก่อนขายจ้ะสองช้อนซาวบาท เพิ่นก็ สองช้อนครึ่งจ้ะพี่น้องซาวบาท อื้อ แซ่บ เอาเลยเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ก้อยไข่มดแดงเนาะจ้ะพี่น้องเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาเมนูบ้านๆเนาะจ้ะ บ้านๆเป็นอาหารชั้นสูงเนาะจ้ะพี่น้อง สูงคักอีหลีเพื่อสิแหย่ถึงเนาะจ้ะ เมื่อวานนี้เปลี่ยนไม้สอง สองไม้เนาะจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนไม้อยู่สองเทื่อ มันสูงแรงเนาะจ้ะ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะจ้ะกุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ